เมื่อเหล่านักวิทยาศาสตร์จากอนาคตได้ค้นพบรอยแยกประตูมิติที่สามารถย้อนเวลาไปยังยุคไดโนเสาร์ได้ พวกเขาจึงเริ่มอพยพไปอาศัยอยู่ที่นั่นเพื่อหลีกเลี่ยงอากาศที่เป็นมลพิษ สุดท้ายแล้วมนุษย์กลุ่มนี้จะสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้หรือไม่ เชิญรับชมกันเลยครับกับซีรีส์เรื่อง Terra Nova หลังจากที่ลูคัสได้นำกองกำลังทหารรับจ้างบุกมาถล่ม Terra Nova แล้วทำการยึดครองเอาไว้ ทำให้พวกเทเลอร์ก็เลยต้องพากันหนีไปซ่อนตัวอยู่ในป่า และคอยลอบกัดคนของลูคัสไปเรื่อยๆจนกว่าจะหาทางกอบกู้ Terra Nova คืนได้ แต่ว่าจอร์จนั้นก็ดันไปมีเรื่องกับลูคัสทำให้จิมที่เข้าไปช่วยจึงถูกจับได้ว่าแอบแกล้งป่วยมาโดยตลอด และถูกจับตัวไปขังไว้จนกว่าจะยอมบอกที่ซ่อนของเทเลอร์ตัดภาพมาที่ทางฝั่งของวีเวอร์ เขาได้ถูกแมลงบางอย่างกัดเข้าที่แขนจนเกิดอาการคัน ก็เลยไปขอความช่วยเหลือที่โรงพยาบาล และพยาบาลคนหนึ่งก็เอายาแก้อาการคันมาฉีดให้ แต่ในระหว่างนั้นอลิซาเบธก็เข้ามาหา เพื่อจะเป็นคนดูแลอาการของวีเวอร์ให้เอง อลิซาเบธบอกว่าสิ่งที่วีเวอร์ถูกฉีดเข้าไปนั้นที่จริงแล้วมันไม่ใช่ยาแก้คัน แต่เป็นตัวอ่อนของปรสิตชนิดหนึ่ง ที่มันจะเข้าไปทำลายระบบประสาทในสมอง และทำให้เหยื่อค่อยๆตายไปอย่างทรมาน เธอจึงเอายาสามตัวออกมาให้ดูบอกว่าหนึ่งในนี้มียารักษาที่สามารถทำลายปรสิตเหล่านั้นได้ ส่วนอีกสองตัวจะเป็นยาพิษ ซึ่งมีแค่เธอเท่านั้นที่สามารถแยกได้ว่าคือหลอดไหน ถ้าหากวีเวอร์อยากให้เธอรักษาก็ต้องปล่อยตัวสามีของเธอออกมาก่อน ทางฝั่งของจิมที่กำลังถูกลูคัสทรมาน เพื่อให้เปิดปากพูดออกมาว่าตอนนี้พ่อของเขาอยู่ที่ไหน แต่ในระหว่างนั้นวีเวอร์ก็เข้ามาหาซะก่อน และหลอกลูคัสว่าตอนนี้พบที่ซ่อนของพวกเทเลอร์แล้ว พอลูคัสได้รู้แบบนั้นจึงฝากให้วีเวอร์จัดการจิมต่อแล้วเขาก็รีบกลับออกไปเพื่อจะตามหาพ่อทันที ต่อจากนั้นวีเวอร์จึงแอบปล่อยตัวจิมแล้วพาไปส่งให้กับอลิซาเบธเพื่อแลกกับยาทำลายปรสิตที่เธอสัญญาว่าจะรักษาให้ อลิซาเบธจึงทำการฉีดยานั้นให้กับเขา และบอกว่าทั้งหมดมันเป็นแค่แผน ในตัวของวีเวอร์ไม่ได้มีปรสิตอยู่จริงๆ เธอแค่หลอกให้ช่วยสามีออกมาเท่านั้น แล้ววีเวอร์ก็โดนฤทธิ์จากยาจนสลบไปจากนั้นอลิซาเบธก็คิดจะพาจิมกับลูกๆหนีไปจาก Terra Nova เพราะตอนนี้เธอได้วางแผนกับวอชิงตันเอาไว้แล้ว ซึ่งพอวอชิงตันตามมาถึงยังจุดนัดพบ วอชิงตันก็บอกว่าเธอจะเป็นคนถ่วงเวลาเอาไว้เพื่อให้จิมกับครอบครัวพากันหนีไป จากนั้นเธอก็ออกไปล่อความสนใจของกลุ่มฟินิกซ์โดยการจุดระเบิดไว้อีกฝั่งหนึ่งเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของพวกมัน แล้วพวกจิมก็รีบพากันหนีออกไปทางรั้วด้านหลัง จนในที่สุดก็สามารถออกไปจาก Terra Nova ได้สำเร็จ ส่วนวอชิงตันนั้นเธอก็ถูกพวกมันจับตัวได้แล้วนำไปสอบปากคำว่าตอนนี้ครอบครัวแชนนอนหนีไปอยู่ที่ไหน แต่วอชิงตันก็ปากแข็งไม่ยอมบอกอะไรทั้งนั้น ทำให้เธอจึงถูกลูคัสฆ่าตายไปทันที ต่อจากนั้นเมื่อจิมกับครอบครัวได้ไปอยู่กับเทเลอร์แล้ว เทเลอร์ก็วางแผนว่าเขาจะทำลายรอยแยกประตูมิติทิ้ง เพื่อตัดขาดกับอนาคตอย่างถาวร เพราะถ้าหากอดีตกับอนาคตยังเชื่อมกันอยู่แบบนี้ พวกผู้มีอำนาจก็จะส่งคนมาบุกเรื่อยๆไม่มีวันจบสิ้น ซึ่งเขาตัดสินใจว่าจะเริ่มต้นสร้างชีวิตใหม่ด้วยผู้คนที่เหลืออยู่นี้ ถึงแม้จะไม่ได้รับเทคโนโลยีจากอนาคตแล้วก็ตาม ในวันต่อมาทุกคนก็เริ่มทำตามแผนที่วางไว้โดยการให้มาร์คกับทหารอีกคนปลอมตัวเป็นพวกฟินิกซ์แล้วขับรถขนตู้คอนเทนเนอร์ที่มีไดโนเสาร์อยู่ข้างในไปปะปนกับรถคันอื่นเพราะได้ข่าวมาว่าพวกมันกำลังจะขนตู้คอนเทนเนอร์กลับไปส่งโลกอนาคตเทเลอร์จึงจะให้จิมซ่อนตัวอยู่ในตู้นั้นและรอจนกว่าจะข้ามประตูมิติไปถึงยังโลกอนาคตเพื่อปลุกไดโนเสาร์ที่หลับอยู่ข้างในให้ออกไปอาละวาดพร้อมกับติดตั้งระเบิดเพื่อทำลายสถานีประตูมิติทิ้งซึ่งหลังจากระเบิดทำงานแล้วจิมจะต้องรีบวิ่งเข้าไปในรอยแยกให้ทันก่อนที่ระเบิดมันจะทำลายทุกอย่างพังลงถ้าไม่อย่างนั้นเขาจะไม่สามารถกลับมายังอดีตได้อีกส่วนทางฝั่งของสกายเธอก็ตัดสินใจเข้าไปหาลูคัสแล้วขอเปลี่ยนฝั่งมาอยู่ข้างเดียวกับลูคัสด้วยเพราะคิดว่าตอนนี้เทเลอร์คงไม่สนใจเธอแล้วหลังจากที่เธอเคยทำงานให้กับพวกซิกเซอร์ดังนั้นเธอจึงอยากจะมาร่วมมือกับลูคัสแทนต่อจากนั้นลูคัสก็เริ่มทำการขนตู้คอนเทนเนอร์ที่ใส่บางอย่างเอาไว้ในนั้นไปยังประตูมิติเพราะตอนนี้มาคอมสามารถซ่อมประตูมิติให้กลับมาใช้งานได้แล้วโดยที่ลูคัสก็ให้สกายนั่งติดรถตามไปด้วยระหว่างทางสกายก็บอกว่าเธอสามารถติดต่อกับเทเลอร์ได้และรู้ว่าจะทำให้เทเลอร์ออกมาหาได้ยังไงพอลูคัสได้ฟังแบบนั้นเขาจึงตัดสินใจขับรถเปลี่ยนเส้นทางไปตามที่สกายบอกเพื่อจะให้สกายเรียกเทเลอร์ออกมาพบแต่ว่าทันใดนั้นมาร์คกับทหารอีกคนที่ซ่อนตัวอยู่ก็โผล่ออกมาแล้วจับตัวลูคัสไว้เพราะทั้งหมดคือแผนของสกายกับเทเลอร์ที่ร่วมมือกันเอาไว้ตั้งแต่แรกจากนั้นสกายก็ทำการสลับรถตู้คอนเทนเนอร์แล้วให้มาร์คขับรถที่มีจิมกับไดโนเสาร์อยู่ข้างในไปส่งที่ประตูมิติแทนส่วนสกายจะเป็นคนจัดการกับลูคัสด้วยตัวเองซึ่งพอมาร์คได้ขับรถไปส่งให้กับพวกวีเวอร์แล้ววีเวอร์ก็เริ่มทำการขนย้ายตู้ทั้งหมดเข้าไปในประตูมิติเพื่อส่งมันไปยังโลกอนาคตทันทีโดยที่ไม่มีใครทันสังเกตว่าตู้มันแอบถูกสลับมาส่วนทางฝั่งของสกายที่กำลังหาวิธีสตาร์ทรถเพราะมันต้องใช้รหัสผ่านถึงจะสามารถทำงานได้และลูคัสก็ไม่ยอมบอกรหัสผ่านนั้นให้ทำให้สกายก็เลยต้องหาวิธีแฮกเพื่อสตาร์ทมันแทนแต่ในระหว่างนั้นลูคัสที่กำลังถูกจับมัดอยู่ในรถเขาก็สามารถแก้มัดออกได้แล้วจัดการกับสกายจนสลบไปพร้อมกับรีบติดต่อไปหาทหารที่เฝ้าประตูมิติเพื่อจะแจ้งเรื่องที่คนของเทเลอร์แอบมาสลับตู้คอนเทนเนอร์แต่ว่าสัญญาณการเชื่อมต่อมันก็ถูกรบกวนทำให้ทั้งสองฝ่ายไม่สามารถสื่อสารกันเข้าใจได้ลูคัสก็เลยจะต้องเดินทางไปบอกมันด้วยตัวเองในระหว่างนั้นมาลคอมที่เห็นว่าตอนนี้ได้เวลาทำตามแผนแล้วเขาก็แอบจุดระเบิดให้เครื่องประตูมิติเกิดความเสียหายเพื่อไม่ให้มีใครเดินทางเข้าออกมันได้อีกส่วนทางฝั่งของจิมที่กำลังแอบอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์และถูกส่งไปถึงยังโลกอนาคตแล้วเขาก็เห็นว่าวีเวอร์กำลังพาพวกผู้มีอำนาจมาดูตู้คอนเทนเนอร์เหล่านี้และคุยกันเกี่ยวกับสถานที่ที่ชื่อว่า The Badland ซึ่งวีเวอร์บอกว่าเขาไปสำรวจที่นั่นมาและพบกับบางอย่างจึงนำมันใส่ตู้คอนเทนเนอร์เหล่านี้กลับมาให้พร้อมกับคิดจะเปิดตู้คอนเทนเนอร์ให้พวกผู้มีอำนาจได้เห็นสิ่งที่อยู่ในนั้นแต่ว่าจิมก็รีบใช้โอกาสนี้ฉีดยาปลุกไดโนเสาร์ที่หลับอยู่ให้ตื่นขึ้นเพื่อให้มันออกไปอาละวาดและล่อความสนใจของพวกวีเวอร์จากนั้นจิมก็รีบไปติดตั้งระเบิดตามแผนที่วางไว้แล้วทำการจุดมันเพื่อทำลายสถานีไม่ให้เปิดใช้งานประตูมิติได้อีกพร้อมกับรีบวิ่งหนีเข้าไปในรอยแยกก่อนที่มันจะหายไปตลอดกาลจนในที่สุดจิมก็สามารถกลับไปยังโลกอดีตได้อีกครั้ง ส่วนทางฝั่งของลูคัสที่กำลังจะเดินทางไปยังประตูมิติ เขาก็ถูกเทเลอร์โผล่มาดักไว้ระหว่างทางซะก่อน เทเลอร์จึงจัดการซ้อมลูคัสเพื่อสั่งสอนที่ทำตัวเป็นคนชั่ว พร้อมกับยังบอกอีกว่าสาเหตุที่แม่ตายมันก็เป็นเพราะความผิดของลูคัส ตอนอยู่ในสงครามเขาถูกบังคับให้เลือกระหว่างภรรยากับลูก ซึ่งเทเลอร์ก็ตัดสินใจช่วยลูคัสเอาไว้ทำให้ภรรยาจึงถูกฆ่าแทนพอลูคัสได้ฟังแบบนั้นจึงรู้สึกเสียใจและขอให้พ่อยอมยกโทษให้ แต่ว่าในระหว่างที่เทเลอร์กำลังจะยอมใจอ่อนนั้น เขาก็ถูกลูคัสแทงเข้าที่ท้อง เพราะลูคัสเพียงแค่เล่นละครตบตาเท่านั้น ไม่ได้คิดจะขอให้เทเลอร์ยกโทษให้จริงๆ ทันใดนั้นสกายก็ได้ตามมาถึง แล้วทำการยิงลูคัสจนร่วงลงไปเพื่อช่วยเทเลอร์เอาไว้ แต่ว่าในขณะที่สกายกำลังจะพาเทเลอร์กลับไปรักษา จู่ๆร่างของลูคัสก็หายไปทั้งที่ถูกยิงตายไปแล้ว ต่อจากนั้นเมื่อทุกอย่างเสร็จสิ้นตามแผน เทเลอร์และคนอื่นๆจึงกลับมารวมตัวกันอีกครั้ง แล้วคิดหาทางว่าจะทำยังไงต่อ ถึงจะสามารถเอาชนะพวกฟินิกซ์ที่อยู่ใน Terra Nova ได้ เพราะพวกมันยังคงยึดที่นั่นเอาไว้อยู่ แต่ทันใดนั้นบอยลันก็ได้ติดต่อมาหาเทเลอร์ บอกว่าตอนนี้พวกฟินิกซ์พากันเก็บของหนีไปจาก Terra Nova กันหมดแล้ว เทเลอร์สามารถกลับไปอาศัยกันได้อย่างปลอดภัย ซึ่งบอยลันเองก็ไม่รู้ว่าพวกมันกำลังคิดจะทำอะไร แต่ตอนนี้ทุกอย่างกลับมาอยู่ในความสงบสุขแล้ว พอได้รู้แบบนั้นพวกเทเลอร์จึงพากันเดินทางกลับไปยัง Terra Nova พร้อมกับได้รับการต้อนรับจากประชาชนที่ยังเหลืออยู่ จากนั้นทุกคนก็ช่วยกันซ่อมแซมอาณานิคมให้กลับมาเป็นเหมือนเดิม เพื่อจะได้อาศัยอยู่ร่วมกันอีกครั้งในระหว่างนั้นมาร์คก็เข้ามารายงานให้เทเลอร์ทราบ บอกว่าเขาสามารถจับสัญญาณของกลุ่มฟินิกซ์ได้ก่อนที่มันจะหายไป พวกนั้นกำลังมุ่งหน้าไปที่เดอะแบดแลนด์ พอจิมได้ยินชื่อนี้ก็บอกว่าตอนที่เขาไปอนาคต เขาแอบได้ยินสิ่งที่พวกวีเวอร์คุยกันเกี่ยวกับเรื่อง The Badlands ซึ่งวีเวอร์ได้นำบางอย่างมาจากที่นั่น และใส่มันเอาไว้ในตู้คอนเทนเนอร์เพื่อส่งกลับไปยังอนาคต เทเลอร์ก็เลยสั่งให้ลองเอาตู้คอนเทนเนอร์ที่พวกฟินิกซ์ทิ้งเอาไว้มาเปิดดู ว่าสิ่งที่พวกมันไปขนมาจาก The Badlands คืออะไรกันแน่ และพอเปิดออกมาดูก็ปรากฏว่าสิ่งที่อยู่ข้างในนั้นมันคือหัวเรือเก่าๆ ซึ่งคาดว่าน่าจะมาจากศตวรรษที่ สิบแปด ทำให้ทุกคนจึงสงสัยว่าของที่มนุษย์สร้างขึ้นนี้มันมาอยู่ในยุคไดโนเสาร์ได้ยังไง แถมพวกฟินิกซ์ก็พากันเดินทางไปที่ The Badlands ทันที เมื่อรู้ว่าประตูมิติถูกทำลายไปแล้ว ที่นั่นมันมีอะไรซ่อนอยู่กันแน่ แล้วซีรีส์เรื่อง Terra Nova ก็ได้จบลง